กับดินเนาะ
Pass.
ไว้บิน 17.5 point นะครับ โอเคนะครับ จริงๆจริงๆเดินเดินดีทั้งคู่นะครับ
Review started.
โอ้ตายตาย easy ไปหน่อยนะครับโอเคตอนต้นเกมดินไม่ค่อยดีนะครับ
Pass.
ปกติขาวจะเดินจากด้านนี้นะครับ
Pass.
ส่วนใหญ่เนาะแล้วแต่เขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ได้หมด
Pass.
แต่ลูกนี้เดินนี่ครับนโม
Pass.
เชฟเดินนี่เชฟเดินนี่จำไว้เลย เชฟหมากเดินที่นี่ คือจริงๆถามว่านโมลูกนี้ตอนที่เดินโจเซกิแรกแรกออกมารู้สึกว่ามันตาลีไม่แน่ใจเดินนี่เลยได้ไหม
Pass. Undo requested.
น่าจะออกรูปนี้นโมน่าจะดีกว่านะครับ ออกมา way นี้เวอร์ชันนี้หรือไม่ก็แทงขึ้นอย่างนี้เลย
Pass.
น่าจะเป็น way ที่ดีสำหรับนโมมากกว่า
Pass.
สู้ออกมาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่านโมด้านนี้มี
Remove the dead stones.
support อยู่แล้ว น่าจะเลือกโจสกิหักตัดเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าเลือกตามเกมจริงผิดไหมไม่ได้ผิดนะครับ เดินได้เช่นเดียวกัน เดินได้เช่นเดียวกัน แต่ซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งแล้วมาเดินตรงนี้ก็ดูแปลกๆ คือถ้าเราจะซ้ำก็ถ้าไม่ซ้ำก็ คือถ้าซ้ำแล้วเขาเดินเนี่ยเขาอาจจะต้องบินอีกทีหนึ่งให้เขา protect แล้วยาเสียเดินแล้วก็จีอีกทีหนึ่งเชื่อมแล้วก็โดดออก คือ way นี้ต้องสร้างบ้านตรงกลางแล้วครับเวอร์ชันนี้ต้องสร้างบ้านตรงกลางแล้วสร้างบ้านตรงกลาง ถ้าเข้ามาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรปิดอย่างนี้ก็ได้ครับ เขาเบียดก็ปิดอัตลีเชื่อมเดินเราเอาด้านนอกไงแล้วกินที่นี่คำถามคือถ้าเขาหนีทำไงก็ sacrifice เลยครับ ก็ไปเดินที่อื่นต่อ เอาบ้านด้านนอก way นี้คุณต้องเอาบ้านด้านนอกเป็นหลักแล้วอันนี้เกมนี้ขาวไม่ค่อยดีนะถ้าเจอแบบนี้ขาวลำบากเลยหน่อยทีนี้เกมจริงพอเดิน way นี้แล้วตรงนี้ต้องปิดที่นี่ protect ที่นี่นะครับ ทีนี้เดินที่นี่ปิดเดิน ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเล่นไปเล่นมาแล้วปรากฏว่าดินตายได้ไงไม่รู้งงตาย easy อ่ะตายแบบตาย easy มาก จริงๆจริงๆ cut เลยได้ไหมไม่แน่ใจ oh sorry คือจริงๆมันไม่ตายอ่ะแต่ดินไปเดินให้มันตายไปเดินให้มันตายเนาะอยู่ดีก็ไปเดินให้มันตายไม่เข้าใจเลยมันไม่ตายอ่ะมันไม่น่าตายนี่คัดเลยได้ไหม กินแล้วเนี่ย จริงๆกินตรงนี้ชนะไปแล้วนะ ขาวแพ้แล้วนะ นี่ฆ่าได้หมดเหรอ ตรงนี้ไม่ดีนะครับดำเดินที่นี่ผิดนะแต่ช่วยไม่ได้นะเป็นโค้แต่ถ้าเมื่อกี้กินตั้งแต่แรกก็จบไปแล้ว หาเชื่อมให้เขาแหวกออกไปอย่างนี้ขาดทุน ไม่ดีครับดำไม่ดีไม่ชอบดำเพราะว่ามันเหมือนดำได้บ้านเท่าเดิม ดำได้บ้านเท่าเดิมแล้วขาวมันได้แหวกทะลุออกไปคือจริงๆอ่ะถ้าสมมุติออกมาเป็นเวเนี้ยคือคุณอ่านหมากให้เคลียร์กว่านี้ คุณคัดได้ไหมอ่านก่อนคัดได้ไหม ถ้าคัดได้น่าจะคัดนะครับ คัดสมมุติว่าเราคัดเราเขาอัตลีเรา connect ใช่ไหม เขาตะลีเราเดินเขาตะลีเรา connect เขาตะลี เขาเดินที่นี่ เดินที่นี่เราปักเสือ เนี่ยแล้วเขาเดินลอดชีวิต เดินปิดลอดชีวิต เราเดินจับกิน ถ้าอย่างเงี้ยยังดีกว่าเลย ดีกว่าให้เขาลอดทะลุออกไปสำหรับผู้จักนะ แบบนี้ยังดีกว่าให้เขาลอดทะลุออกไป แต่ก็ก้ำกึ่งนะถ้าออกมาอย่างนี้เวนี้ก็ขาดทุนนิดหน่อยแต่ผู้จักก็
Undo requested.
เล่นดำได้ไม่ผิดอ่ะดำก็ไม่ได้เนี่ยนำกันแต้มครึ่ง นิดหน่อยแต่ถ้าเกมจริงเวจริงเนี่ยได้กินไปครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย เออ จับไม่ค่อยชอบดำเท่าไหร่ แต่ก็คงแต้มนำนิดหน่อยหรอมั้ง ดำนำเยอะเหรอ20 point เลย
Black wins.
ก็เชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเคแล้วถ้าอยู่คิวได้ก็ จ้าบมาก จีเซนเต้
Game resumed.
เขาต้องสวงใช่ไหมป้อยไผ่
Remove the dead stones.
เขาก็บิด นี่คือวิธีการค้ากำไร เขาต้องเดินให้ตัวเองรอดชีวิตเดินไงเดินออกมาเดินใช่ไหม ดูทำไงอยู่ล้อม อยู่เดินทำอะไรล้อมก่อนทีหนึ่งนะล้อม นะเขาเดินอยู่จีทีหนึ่ง คอนเน็กใช่ไหมอยู่ปานอยู่ถอยหรือปานก็ได้เนี่ยถอย ถ้าสมมุติเขาจะเดินรอดชีวิตนะสมมติเขารอดชีวิตอะไรไปแล้วแต่เราก็มาเดินยูก็ชนะอยู่ดี ข้างนอกบ้านใหญ่มากดำบ้านใหญ่มาก เขาเรียกว่าการโจมตีเพื่อค้ากำไรนะโมต้องมองทิศทางใหม่นะ direction คือทิศทางใหม่คือ เวที่คุณไล่ออกมาเนี้ยมันแหวกมาทะลุมาทางด้านนี้แล้วตรงนี้มัน ไม่ยังไม่ได้ถึงกับผิดร้ายแรงอ่ะแต่ว่าก็ได้เหมือนกันนะคอนเซ็ปต์ก็ได้เหมือนกัน ใกล้ๆเคียง
ครูจักรครับเกมของผมจบแล้วนะครับ
ครับผม ทีนี้น่าจะออกมาทางนี้มากกว่า ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็โอเคทางนี้ก็ไม่เร็ว อันนี้อาจจะไม่ดีเม็ดที่ไม่ดีเม็ดนึงต้องไปอีกทีหนึ่ง ปิดเงี้ยเอาบ้านตรงนี้ฟรี ไล่เขารอดชีวิตไปแล้วเข้าวัด end game เขาต้องเดินหนีเขาเดินหนีอะไรอย่างเงี้ยสมมติแล้วเราก็ปิดบ้านแล้ว เข้า end game แล้วเลิกแล้วครับ เกมนี้ก็วัด end game ดำใครเข้า end game ก่อนชนะดำน่าจะชนะนะ ถ้าถึงตรงนี้ดำดีกว่าคิดว่าดำดีกว่า ดีกว่าพอสมควรนะครับ แต่เกมจริงปรากฏว่าขาวเดินแล้ว อ๋อตาย easy ตรงนี้10 point นะ10 point โดนกินกี่ที2 4 6 8 10ประมาณ10 point จริงๆเดินธรรมดาก็ไม่มีอะไรแล้วนี่เดินที่ก็รอดแล้ว คัดก็กินหรอ ไม่ ตายฟรีนะครับ ไปตายฟรี ครับแป๊บนึงครับ ตรงนี้ก็ผิดนะครับ ตรงนี้ให้เขาตัดมาก็ไม่เป็นไรเนี่ยเรารอดชีวิตแล้วเราปิดบ้านเนี่ยครับ ปิดบ้าน ก็
Black wins.
เขาเอ็นขาว end game ดีกว่านะครับกระดานนี้ขาวชนะเพราะ end game นะครับขาว end game ดีกว่าขาวชนะไป
Undo requested.
หลักๆแล้วจริงๆขาว ดำก็เดินได้ดีนะเดินดีทั้งคู่ขาวแก้เกมได้ตอนหลังนะครับดำก็
Pass.
อาจจะมี
Remove the dead stones.
พลาด บางส่วนใหญ่ๆเหมือนกันทำให้เขาตีตื้นกลับมาได้นะครับโอเคครับมีอะไรถามเชิญครับกระดานนี้
White win.
เขากินเนี่ยครับ
ครับขาวเป็นM9
M9 ตอนนี้นี่หรอ ก็กินเนี่ย แล้วมีอะไร คือจะถามอะไรอ่ะ
ก็ผมถามตอนแรกว่ามันรอด
อ๋อคือดำจะฆ่าขาวกลุ่มใหญ่นี่ใช่ไหม ก็ดำจะฆ่าขาวกลุ่มใหญ่ตรงนี้ ขาวรอดนะขาวคือดำเดินที่เนี่ยขาวปิดไงตะลิสวนกินก็สร้างรอด ก็สร้างรอดแต่ว่าดำก็จะได้ปิดผนึกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ โอเคมีอะไรถามอีกไหมฮะจะถามอะไรอ่ะงงก็รอดครับรอดอยู่แล้วขาวรอดครับ
งั้นผมออกก่อน
ไม่มีงั้นผมออกก่อนนะคะ
ครับผมโอเคครับ